ก่อนฟังเรื่องราวที่ Nookul นำเสนอ โปรดกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามกันด้วยนะคะ ติ๊งติ๊งติ๊ง นิมิตในทางพระพุทธศาสนาให้ความหมายว่า เครื่องหมาย การที่บางครั้งเราได้พบเห็นเครื่องหมายต่างๆ ในการฝึกสมาธิเข้าฌานแล้ว ที่นักปฏิบัติโดยมากกล่าวว่านิมิตนั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นผลพวงจากจิตสงบแล้ว รูปแบบของนิมิตมีอยู่หลายอย่างหลายประการด้วยกัน มีทั้งจริงทั้งเท็จ ดังที่หลวงปู่ดูลท่านเคยเอ่ยกล่าวเกี่ยวกับนิมิตว่า สิ่งที่เห็นในนิมิตนั้นเห็นจริง แต่สิ่งที่ถูกเห็นจะจริงหรือไม่ เป็นไปแล้วแต่วาสนาของแต่ละบุคคล ตายโหงหกครั้งชดใช้กรรม เป็นเรื่องจริงที่ถูกร้อยเรียงส่งผ่านมาทางสมาธิของนักบวชผู้เป็นสัมมาปฏิบัติท่านหนึ่ง ซึ่งอยู่ในภาวะแห่งสามเณร ทั้งๆที่อายุเลยแล้วซึ่ง ยี่สิบ ปี แต่ท่านไม่สามารถที่จะบวชเป็นพระภิกษุได้ กรรมอันใดหนอที่ส่งผลให้เขาเป็น กรรมอันใดหนอที่ส่งผ่านให้เขาต้องได้รับความเจ็บนี้ เป็นคำที่ติดตัวตลอดมา กรรมแห่งอดีตย่อมเป็นเหมือนรอยประทับแห่งอดีตชาติที่ผ่านมาที่ไม่อาจสามารถแก้ไขได้ แต่สามารถปรับพฤติกรรมใหม่ได้ หลังจากที่ได้สนทนาและรับฟังเรื่องราวของผู้ที่เล่าถึงการตายโหงหกชาติชดใช้กรรมแล้ว ผมก็ยกมือขึ้นพนมทันที ด้วยความเข้าใจว่ากรรมมีจริงและเป็นอย่างนี้เอง ราชรามัญ พระพุทธเจ้าทรงตรัสเอาไว้ว่า หากมนุษย์คนหนึ่งเอากระดูกของตนเองที่เคยเกิดมาในทุกภพทุกชาติ ไม่ว่าจะได้เกิดเป็นคนบ้าง ได้เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้าง เอามากองรวมๆเอาไว้ ย่องสูงเทียบหิมาลัยได้ ธรรมบทนี้พระพุทธองค์เปรียบเพื่อสะท้อนให้เห็นภาพว่าการเวียนว่ายตายเกิดของแต่ละคนนั้น ต้องเคยได้เป็นมาแล้วทุกๆอย่าง เพราะแม้แต่พระพุทธองค์เอง ในบางพระชาติก็ได้เกิดเป็นช้างก็มี เป็นสัตว์เดรัจฉานอื่นๆก็เคย กว่าที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์ที่ติดต่อกันได้หลายๆชาตินั้น ต้องทรงบำเพ็ญธรรมบางอย่างมาเนิ่นนาน การอ่านเรื่องราวในพระไตรปิฎกทำให้เราได้เห็นหลายมุมมองที่เป็นคำสอนในเชิงบทสะท้อนที่ทรงเจตนาให้ผู้ฟังได้ฟังและย้อนกลับมาดูที่ดวงจิตของตนเอง ใครหลายคนในยุคนี้อาจจะไม่มีความเชื่อในเรื่องของคำสอนที่ปรากฏในหลักของพระพุทธศาสนาชัดเจนมากนัก จะด้วยเพราะระบบแห่งบริบทของสังคมที่เปลี่ยนไป หรือพื้นฐานจิตใจของครอบครัวก็มีส่วนสำคัญ เด็กสาววัยแรกรุ่นคนหนึ่งเคยพูดให้ฟังว่า ชาติหน้ามีจริงหรือเปล่ายังไม่รู้ แต่ที่รู้ชาตินี้เรามีชีวิตแล้วต้องแสวงหาและตักตวงความสุขให้ได้มากที่สุด สาวน้อยผู้นี้นิยมสิ่งต่างๆ ตามหลักแห่งสังคมบริโภค ในแนวคิดแบบตะวันตกอย่างชัดเจน ผมจึงได้บอกเธอไปว่า หากการมีทรัพย์สมบัติร่ำรวย คือความสำเร็จของการเกิดมาเป็นมนุษย์ ที่ทำให้มีความสุขมากที่สุด พระพุทธเจ้าก็คงจะเป็นบุคคลที่ล้มเหลวที่สุด เพราะไม่มีอะไรเลย แต่ทำไมผู้ที่ไม่มีทรัพย์สมบัติอะไรเลย อย่างพระพุทธองค์จึงได้รับความนับถือมากมายจากชนชั้นกษัตริย์ในยุคนั้นบ้าง จากพราหมณ์บ้างเป็นต้น เธอถามว่าเป็นไปได้หรือไม่ที่เรื่องราวของพระพุทธเจ้าแท้จริงเป็นเพียงแค่นิยาย หนังชีวิตที่ถูกลิขิตขีดเขียนขึ้นมาจากนักประวัติศาสตร์สักคนเท่านั้น ผมไม่ตอบคำถามแบบนี้ แต่กลับกันผมหยิบมะม่วงหนึ่งผลให้เธอไป แล้วถามว่าคุณเชื่อหรือไม่ว่าโลกนี้มีต้นมะม่วง หากว่าคุณไม่เคยเห็นต้นของมันเลย เชื่อ เธอตอบ ทำไมจึงเชื่อ นี่ไงผลของมะม่วง เมื่อมีผลย่อมจะมีต้น จึงได้สาธยายให้เธอฟังไปว่า ถ้าหากเธอเห็นพระภิกษุเดินบิณฑบาตอยู่ ซึ่งก็เปรียบได้เหมือนเป็นผลแห่งการเผยแผ่ธรรมของพระพุทธเจ้าก็ได้ เพราะหากไม่มีพระพุทธเจ้าในโลกนี้ จะมีพระภิกษุเกิดขึ้นมาได้อย่างไรกัน เธออมยิ้มแล้วก็พูดขึ้นว่า แต่เรื่องกรรมไม่น่าจะมีและเป็นไปได้ เพราะคนเราตายแล้ว เราก็ไม่รู้หรอกว่าจะไปไหน ไปอยู่กับใคร หรือตายแล้วก็ละลายหายกลายเป็นไอ เป็นฝุ่นอะไรบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ ผมจึงถามเธอไปว่า คนโบราณบอกว่าทำดีมากๆตายไปแล้วขึ้นสวรรค์จะเชื่อหรือไม่ ทำไม่ดีมากๆตายแล้วจะไปตกนรก เชื่อหรือไม่ เธอบอกว่าญาติพี่น้องที่ได้ตายไป ไม่เห็นมีใครมาบอกเลยว่าไปอยู่ที่ไหน อยู่กับใคร ดังนั้นการตายแล้วก็คงจะแล้วกัน ไม่มีอะไรที่จะต้องมาผูกพันกันอีกต่อไป ไม่มีนรก ไม่มีสวรรค์ให้อยู่ สิ่งเหล่านั้นอาจจะเป็นเพียงแค่อุบายในการสอนให้คนกลัวมากกว่า หากใครสักคนหนึ่งไปยิงคนอื่นตายโดยเจตนา แล้วถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับได้ อันนั้นเป็นผลแห่งกรรมหรือเปล่า เธอบอกว่าอันนี้เป็นผลกรรมใช่ แต่คิดว่าหากกรรมมีจริง ก็คงจะปรากฏในปัจจุบันนี้มากกว่าปรากฏในชาติหน้า แสดงว่ายอมรับในเรื่องกรรมแล้ว ทีนี้ลองพิจารณาต่อไปว่า หากเราทำไม่ดีเอาไว้มาก หรือทำดีเอาไว้มาก แต่ผลของการกระทำนั้นยังไม่ได้ส่งผลเลยตอนที่มีชีวิตอยู่ คิดว่าผลนั้นจะละลายหายไปกับการตายของเราอย่างนั้นหรือ คงเป็นไปไม่ได้ ทุกอย่างต้องอยู่ในหลักของเหตุและผล แม้ว่าผลยังไม่ได้แสดงออกนั้น อาจจะแสดงออกมาในรูปแบบอื่นๆ ไม่ว่าจะสิ่งนั้นจะเป็นผลของกรรมดีหรือกรรมชั่วก็ตาม เพียงแต่บางครั้งเราไม่รู้ ผลวิบากกรรมสามารถโอนข้ามภพชาติโดยไม่ต้องเสียค่าโอน แต่จะโอนไปให้บุคคลอื่นไม่ได้ การโอนในที่นี้ก็คือ โอนให้ผู้ที่กระทำนั่นแหละ ชาตินี้ชื่อนางสาวดำ พอตายไปแล้วเกิดใหม่ชื่อนายแดง ผลวิบากกรรมที่นางสาวดำทำเอาไว้ก็ต้องโอนไปสู่นายแดงด้วย แม้สภาพร่างกายสังขารคนละคนกัน แต่ดวงจิตนั้นเป็นดวงจิตเดิม ลักษณะของวิบากกรรมนั้นมีทั้งส่งผลทันทีและส่งผลในคราวหลัง กรรมในลักษณะของการที่บางครั้งเกิดขึ้นออกมาเป็นในรูปแบบของการป่วยอย่างที่หาสาเหตุไม่ได้ เชื่อหรือไม่ว่านั่นคือโรคกรรม แน่ละบางคนอาจจะมองว่าคนนั้นเป็นโรคจิต แต่ความเป็นจริงแล้วไม่ใช่ โรคกรรมเป็นสิ่งที่เป็นแล้วคล้ายๆกับสังขารปรุงแต่งที่หาสาเหตุไม่พบ แต่มีอาการปวดจริง เจ็บจริง เมื่อแพทย์สมัยใหม่หาไม่พบว่าสาเหตุมาจากไหน ก็เลยสรุปว่าผู้ป่วยนั้นเป็นโรคจิตก็มีบ่อยครั้งไป เรื่องของพลังแห่งสมาธินั้นมีอยู่จริง และยังสามารถนำเอามารักษาโรคได้ และยังสามารถทำให้เราย้อนระลึกถึงกรรมเก่าในอดีตชาติได้จริงอีกด้วย ในครั้งพุทธกาลนั้น แพทย์ประจำพระองค์คือชีวกโกมารภัจเป็นหมอคนแรกที่ทำการผ่าตัดคือ มีผู้ป่วยรายหนึ่งมีทรัพย์มาก แต่เป็นโรคปวดหัวข้างเดียวอยู่ตลอดเวลา หาหมอที่ว่าดีๆมารักษาเท่าไหร่ก็ไม่หาย วันหนึ่งท่านชีวกไปรักษาให้ ก็ทำการผ่าตัดเลย เพราะท่านรู้ด้วยพลังสมาธิอันสูงว่าป่วยเป็นโรคอะไร พอผ่าตัดแล้วก็เอาเชื้อโรคออกมาจากสมองผู้ป่วยคนนั้น พอผ่านไปเกือบเดือนเศษปรากฏว่าอาการดังกล่าวที่เคยปวดนั้นหายเป็นปลิดทิ้ง พลังสมาธิรักษาโรคได้ และยังสามารถย้อนถอยไปดูอดีตของตนเองได้ด้วยว่ากรรมเก่านั้นในอดีตชาติเคยเกิดเป็นอะไรมา ทำกรรมอะไรไว้ จึงได้เกิดมาในภพนี้ชาตินี้ได้อีกด้วย ซึ่งในเรื่องนี้ประวัติของหลวงปู่หลวงพ่อที่มีชื่อเสียงหลายๆรูปในเมืองไทย ที่เป็นพระปฏิบัติมีญาณในชั้นสูงๆ เคยเล่าขานให้ศิษย์ใกล้ชิดฟังอยู่บ่อยครั้ง กรรมจึงเป็นเหมือนรอยประทับจากอดีตชาติที่มีอยู่จริง และสามารถฝึกฝนตนให้เป็นผู้ที่มีจิตสงบตั้งมั่น และแน่นิ่งได้จริง ก็จะสามารถเข้าถึงอดีตการของตนเองได้ ไม่ว่าใครก็สามารถทำได้เหมือนกัน อยู่ที่ว่าผ่านการฝึกปฏิบัติมามากน้อยสักเพียงไหนเท่านั้นเอง แต่จุดมุ่งหมายของการรู้กรรมของตนเองนั้น ไม่ใช่เพื่อให้ตนเองวิเศษกว่าผู้อื่น เหนือกว่าผู้อื่น การรู้กรรมและรู้อดีตแห่งกรรมของตนเองเท่านั้น ก็เพียงเพื่อให้พึงระวัง และสังวรเอาไว้ว่า อย่าได้ไปกระทำกรรมอย่างนั้นอีกต่อไป มีเรื่องราวของสามเณรรูปหนึ่งเกี่ยวกับการย้อนรอยแห่งอดีตชาติที่น่าสนใจ แม้ว่าสามเณรรูปนี้ไม่ปรารถนาที่จะเผยตัวตน แต่สิ่งที่ท่านเล่ามานี้ล้วนเป็นเกร็ดความรู้ในแง่กฎแห่งกรรมได้เป็นอย่างดีทีเดียว กรรมที่ทำเอาไว้นับแต่ครั้งอดีต ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี ตามย้อนรอยมาหลายภพชาติ จบจนปัจจุบัน เพราะอะไรคำตอบรอคุณอยู่แล้ว โปรดติดตามเรื่องราวบทที่หนึ่งก่อนกรุงศรีอยุธยาล่ม จากหนังสือเรื่องตายโหงหกครั้งชดใช้กรรม โดยราชรามัญ ในคลิปหน้าค่ะ